สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand ผมยินดีที่คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ UFC 264 ที่ผ่านไปแล้ว แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องของความพ่ายแพ้ของ Conor McGregor แต่ก่อนอื่นผมต้องขอพูดก่อนนะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ใช้สคริปต์เหมือนเดิมนะครับ จะมีเพียงแค่ bullet point เท่านั้น การเรียบเรียงคำพูดเนี่ยอาจจะมีสับสน ผิดลำดับตกหล่นไปบ้างนะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างพูดยาวนิดนึงนะครับโอเคครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ UFC 264 นะครับ ใน fight คู่เอกก็คือ Conor McGregor เจอกับ Dustin Poirier นะครับ เราจะมาเท้าความถึงความโด่งดังมีชื่อเสียงของ McGregor แล้วก็ในอดีตที่ 2 คนนี้เคยเจอกันมา ในการเจอกันใน UFC 264 นี้เป็นการเจอกันครั้งที่ 3 ของทั้ง 2 คนนี้นะครับ โดยย้อนกลับไปในปี 2014 นะครับ คู่นี้เนี่ยได้เจอกัน คอนเนอร์เนี่ยสามารถเอาชนะดัสตินได้อย่างขาดลอย เป็นการชนะที่แบบว่าเหนือชั้นมากๆนะครับในยกที่ 1 เท่านั้น หลังจากนั้นนะครับก็ผ่านไปประมาณ 7 ปีนะครับ เป็นเดือน January คือมกราคมปี 2021 นะครับ ก็คือปีนี้นั่นเอง ทั้งคู่เจอกันมาแล้ว แล้วก็คอนเนอร์ Mcgregor เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป โดยจุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยก็คือ calf kick นะครับคอนเนอร์ไม่สามารถป้องกัน calf kick ของดัสตินได้ 2 ไฟต์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง 2 คนเนี่ยชนะกันคนละครั้ง ก็คือคอนเนอร์ชนะ 1 ครั้ง แล้วก็ดัสตินชนะ 1 ครั้ง ก็ในแมตช์ที่3เนี่ยก็จะเป็นการชิงดำกันนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ โดยที่แมตช์ที่3เนี่ยจะห่างจากแมตช์ที่ 2 อยู่ประมาณครึ่งปีนะครับ มีเวลาเตรียมตัวประมาณทั้งหมดประมาณครึ่งปี แล้วคราวนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ pre fight ก่อนนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าในปี 2014 นั้นนะเมื่อคอนเนอร์เจอกับดัสตินรอบแรกนั้นนะเขาเป็นคอนเนอร์ที่มีความทะเยอทะยาน แล้วก็มีการพูดที่มี skill trash talk นะครับก็คือพูด นู่นพูดนี่พูดนั่นกดดันเป็นจิตวิทยานะครับ เล่นให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีความเครียดความกังวล ความโกรธต่างๆนานา เขาจะพูดเนี่ยเพื่อ 1 ก็คือเป็นการสร้าง character ให้กับตัวเอง 2 ก็คือทำการเหมือนกดดันนะครับ จิตวิทยาให้กับคู่ต่อสู้นะให้เกิดความกลัว ความคิดต่างๆนานา โดยที่ครั้งแรกนั่นน่ะ Mcgregor ใช้จิตวิทยาในการพูดเหล่านี้เนี่ย ปั่นดัสตินนะครับ ดัสตินออกอาการทำให้ในการสู้จริงนั่นน่ะมันก็อาจจะมีผลเกี่ยวกับ performance ของเขานะเขาเลยแพ้ไปครั้งแรกในอย่างขาดลอย ครั้งที่2เนี่ยผ่านไปหลายปีมากเลยดัสตินได้พัฒนาทางด้าน ร่างกายทักษะแล้วก็จิตใจของเขามาอย่างมาก เขาผ่านไฟต์ใหญ่ๆมาหลายไฟต์เลย และเมื่อในการเจอกันครั้งที่2เนี่ย Mcgregor เนี่ยได้เปลี่ยนบุคลิกของตัวเองนะครับ จากที่เคยเป็นพวกปากหมานะ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็น nice guy เลย พูดจาดีคุยดีทุกอย่างดี ดัสตินก็ไม่มีความกังวลอะไรในใจต่อยกันแบบปกติ และผลออกมาคือ Mcgregor แพ้ ดังนั้นนะครับในครั้งที่3เนี่ย Mcgregor ก็เลยพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะย้อนกลับไปในจุดที่เขาเคยอยู่จุดสูงสุดมาก่อนแล้วก็คือ skill ปากแล้วก็ลักษณะของ mental ของเขาเนี่ยจะมีการลักษณะเหมือนบิวให้ตัวเองเนี่ย แข็งแกร่งนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้หลักการของ The Secret หรือเปล่านะครับ คือพยายามเชื่อว่าเราเนี่ย มีสิ่งนั้นได้สิ่งนั้นนะแล้วมันก็จะมีกฎของแรงดึงดูดเนี่ยทำให้เราได้มันมาจริงๆ Mcgregor นะพยายามที่จะเป็น bad Mcgregor นะเหมือนกับ ก่อนๆที่เขาเคยเป็นมา โดยในครั้งนี้นะครับ Mcgregor เนี่ยพยายามปั่นดัสตินแบบสุดๆเลยพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นโยงเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับเอาเรื่องของแฟนมาเล่นด้วยเป็น topic ด้วย แต่ดัสตินนะก็เฉยๆนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเขาปราบ Mcgregor มาแล้วในรอบที่2ถ้าเราย้อนไปฟังในคลิปของความกลัวเนี่ย คนที่เอาชนะคนหนึ่งมาแล้วเนี่ยจะเจออีกครั้งหนึ่งเนี่ย ความกลัวคงจะมีน้อยถูกไหมครับมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับดัสตินเลยเขารู้อยู่แล้วว่า Mcgregor เนี่ยจะกลับไปในรูปแบบเดิมก็คือปั่นหัวคู่ต่อสู้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เดาทางได้ง่ายนะแต่บางทีคำพูดหลายๆอย่างการกระทำหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะส่งผล ให้จิตใจเราเนี่ยรู้สึกขุ่นเคืองได้เหมือนกันนะเพราะว่า Mcgregor เนี่ยค่อนข้างที่จะปั่นแรงแล้วก็เล่นแรงเหมือนกัน ทีนี้ครับผมจะมาพูดถึงจุดแรกที่เป็นสาเหตุนะครับให้คอนเนอร์พ่ายแพ้ในแมตช์นี้นะ ก็คือคอนเนอร์น่ะ จากครั้งแรกเนี่ยเขาโดนลูก calf kick ไปครั้งที่2เนี่ยเขาก็พยายามที่จะคิดวิธีแล้วว่าจะสู้กับดัสตินยังไง เขาก็พยายามที่จะฝึกการป้องกันลูก calf kick ด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนหน้านี้ในไฟต์ที่2เนี่ยคอนเนอร์เนี่ยได้พัฒนาทรงมวยเนี่ย การยืนมวยเนี่ยเปลี่ยนไปก็คือเป็นในลักษณะของการออกหมัดมากขึ้นการเตะน้อยลงเขาจะเน้นไปโฟกัสที่หมัดเพราะว่าเขาเตรียมตัวที่จะไปต่อยกับปาเกียว เขาจริงๆแล้วเนี่ยกะจะใช้ดัสตินเนี่ยเป็นบันไดปูทางเพื่อที่จะไปต่อยกับ ปาเกียวนะเพื่อที่จะทำเงินได้มากมายแต่ว่าปรากฏว่าสิ่งที่เลือกมาเนี่ยเหมือนกะจะเคี้ยวหมูใช่ไหมแต่ว่ากลับโดนหมูเคี้ยว Mcgregor ก็พยายามที่จะกลับไปเป็นทรงเดิมนะครับยืนแบบ karate stance แล้วก็พยายามใช้ลูกเตะเข้ามาด้วย นะครับในการฝึกซ้อมของเขาเนี่ย จากแหล่งข่าวนะครับจากช่องเชลซอนแนนนะครับเชลซอนแนนบอกว่า เขาได้รับข่าวมาว่า 2 เดือนก่อนต่อยนะครับก็คือเป็นการเตรียมตัวที่เข้มข้นที่สุดถูกไหมย้อนกลับไปช่วงเวลา 2 เดือนก่อนวันต่อย Mcgregor น่ะอยู่ที่ดูไบแล้วเขาก็ซ้อมที่ Facility Training ที่หนึ่งนะครับเกิดการฝึกซ้อมเพียงลำพังเราจะเห็นในคลิปวิดีโอนะครับเขาก็จะมีการวิ่งบนลู่วิ่งบ้างวิ่งข้างนอกบ้างมีการปั่นจักรยานบ้างมีการต่อยกระสอบอะไรต่างๆเนี้ยแต่ว่าเขาทำทุกอย่างคนเดียวนะครับเขาอยู่คนเดียวทำทุกอย่างคนเดียวซ้อมคนเดียวเหมือนพยายามจะมีความคิดอะไรที่จะพยายามจะ ปรับปรุงสไตล์ให้ สิ่งเก่าๆนั่นนะมันกลับคืนมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นนะครับผ่านไป1เดือน 1 เดือนจากการที่ซ้อมคนเดียวทบทวน skill ทุกอย่างฟื้นคืนต่างๆทีมของเขาโค้ชของเขานะครับที่เขาจ้างเนี่ยก็มาที่ยิม ก็ ทำสร้างเป็น Facility ของเขาขึ้นมา train โดยเฉพาะเลย ในการ train นั้นน่ะก็จะมีจุดอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นจุด point ว่าทำไม Mcgregor เนี่ยถึง ไม่ได้ train อย่างมีประสิทธิภาพมากเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าในยิมนั้นน่ะเขาเป็นลักษณะเหมือนเป็น boss นะครับ ซึ่ง ในการเป็น boss เนี่ยมันมีผลกับการฝึกด้วยนะเพราะว่าโค้ชแล้วก็คู่ซ้อมเนี่ยบางทีอาจจะมีลูกเกรงใจอาจจะไม่กล้าสั่งไม่กล้าอะไรเต็มที่ถูกไหมครับแล้วเขาก็จะมีความที่อาจจะ ไม่ได้เต็มที่นะครับเหมือนในสมัยก่อนสมัยก่อนเขาเป็นเพียงแค่นักสู้คนหนึ่งในยิมเท่านั้น การที่โค้ชจะสั่งอะไร การที่คู่ซ้อมจะทำอะไรนั่นก็ทำได้เต็มที่ แต่ในตอนนี้เนี่ยเขาเป็นลักษณะเหมือนมหาเศรษฐีนะครับ เป็นเจ้าของของโค้ชต่างๆ แล้วคู่ซ้อมเนี่ยเขาเป็นเจ้านาย มันทำให้การซ้อมอะไรเนี่ยมันอาจจะมีตกหล่นไปบ้างนะครับ เขาใช้เวลาการซ้อมเนี่ยประมาณ 4 อาทิตย์กับทีมของเขา ซึ่งมันก็ถือว่าสั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ย week สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนไปออกตามสื่อต่างๆนะครับ เปิดตรงเปิดตัวต่างๆ นานา ซึ่งการซ้อมแบบนี้เนี่ยเป็นการซ้อมที่เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นการซ้อมเต็มรูปแบบของนักสู้ระดับนั้นนะครับ เป็นการซ้อมที่ไม่ได้มาตรฐาน มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คอนเนอร์พ่ายแพ้นะ มาประเด็นถัดมานะครับเป็นเรื่องของ skill set ของ Conor McGregor ณตอนปัจจุบันใน UFC 264 กับในอดีตนะครับ Mcgregor น่ะถึงจุดที่เรียกได้ว่า peak ที่สุดในฝีมือของเขาเนี่ยน่าจะเป็นแมตช์ที่เขาชนะโฮเซอัลโดนะครับในปี 2015 ซึ่งตอนนั้นน่ะเขาต่อยในรุ่นเฟเธอร์เวท 145 ปอนด์ หลังจากนั้นนะครับก็ผ่านไป 1 ปี เขาไปเจอกับเอ็ดดี้อัลวาเรสที่รุ่น 155 ปอนด์นะครับ ซึ่งก็คือรุ่นไลท์เวทนั่นเอง เขาได้ 2 แชมป์มา ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดจุดที่ peak ที่สุดใน skill ของเขาแล้ว แต่เมื่อคอนเนอร์เนี่ยได้ up รุ่นขึ้นมาเป็นรุ่นเวลเทอร์เวทนะครับ ซึ่งก็คือ 170 ปอนด์กระโดดขึ้นมาเยอะ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยที่คอนเนอร์ทำผลงานได้ดีมากเนี่ยเขาจะทำผลงานได้ดีมากในรุ่น 145 ปอนด์ ซึ่งเป็นรุ่นที่เขาเนี่ยตัวสูงในรุ่นนะครับคอนเนอร์สูง 175 เซน ซึ่งการต่อสู้สไตล์ของเขาเนี่ยมันต้องการ reach advantage ที่ค่อนข้างมากนะครับทำให้ความได้เปรียบของเขาเนี่ยมันมีมามากขึ้น แต่เมื่อเขาไปต่อยในรุ่นที่เป็นน้ำหนักเวลเทอร์เวทเนี่ยเขาเจอคู่ต่อสู้ที่มันมีน้ำหนักมากขึ้นมาเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่ธรรมชาติโดยพื้นฐานนะครับ ที่เราเห็นนั้นนะเป็นน้ำหนักที่เขา up ขึ้นมา ซึ่งก็จะทำให้ performance น่ะ drop ลงมานะครับ หลังจากที่เขาได้แชมป์2รุ่นแล้วนะครับ เขาก็ได้พยายาม up รุ่นไปนะครับ ฝีมือก็ขึ้นขึ้นลงลงตอนนั้นเนี่ยเริ่มจะสั่นคลอนแล้วในเรื่องของทักษะฝีมือของคอนเนอร์แล้วก็ผลงานนะครับ มันก็ผ่านไปทั้งหมด 5 ปี จนมาถึงปัจจุบันเนี้ย 5 ปีนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ฝึกซ้อม MMA อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ฝีมือเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าลงนะครับจากจุดตอนก่อนหน้านั้น ในขณะที่ดัสตินนะครับเขาเป็นนักกีฬาที่active กว่า และคอนเนอร์นะครับก็เป็นนักกีฬาที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากทำให้เขาก็มีสื่อมีงานต่างๆ ที่ต้องออกงานต่างๆ มากมายทำให้การฝึกซ้อมนั้นมันก็คงจะลดลงไปตามลำดับ แล้วก็มีธุรกิจหลาย ๆ อย่าง มีสิ่งหลายอย่างต้องทำต้องดูแล มันทำให้การฝึกซ้อมของเขาเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น ซึ่งคอนเนอร์นะครับฝีมือของเขานะครับเมื่อจุดสูงสุดเนี่ยในประมาณปี 2016 เนี่ยมาถึง 2021 เนี่ยมันก็จะลงมาค่อนข้างต่ำลงมาในเชิง MMA นะครับ แต่ในขณะที่ดัสตินนะฝีมือของเขาเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาที่active เขายังมีความหิวกระหาย มีความทะเยอทะยานที่จะซ้อมให้ได้แชมป์อยู่ เขาก็ฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอและมีระเบียบนะ แล้วเขาก็ผ่านคู่ต่อสู้เก่งๆมาหลายคนฝีมือเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นลำดับนะ มันก็จะสวนทางระหว่างคอนเนอร์กับดัสตินนะครับในเรื่องของฝีมือ อีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับคอนเนอร์น่ะจะ peak ที่สุดเนี่ยก็คือเก่งที่สุดเนี่ยในรุ่น featherweight ซึ่งคือ 145 ปอนด์คอนเนอร์สูง 175 เซนติเมตรเขาจะเป็นคนที่สูงในรุ่นนั้นนะ แต่เมื่อเขาไปต่อยรุ่นที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย เขาก็จะมีความสูงที่น้อยลงเมื่อเทียบกับคู่ต่อสู้ถูกไหมแล้วก็ reach advantage นั่นน่ะมันก็จะลดลงวัดจากตรงปลายนิ้วนี้ถึงปลายนิ้วนี้ มันทำให้ระยะเนี่ยมันยาวกว่าคู่ต่อสู้ ซึ่งสไตล์ของคอนเนอร์น่ะมันจะจำเป็นที่ต้องใช้ reach advantage พอสมควร เมื่อเขาไปอยู่ในรุ่นที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย เขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ใหญ่ธรรมชาติ ความที่ไม่ได้ใหญ่ธรรมชาติเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยจะต้อง เหมือนแบกพลังของคู่ต่อสู้เยอะพอสมควร คือเราที่เราเห็นกันเนี่ยมันเป็นการที่เขาบิวนะครับเพิ่มน้ำหนักขึ้น โดยที่ไม่ได้เป็นน้ำหนักธรรมชาติของเขา เวลาไปต่อยเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียเปรียบ ในขณะที่ดัสตินนะครับจริงอยู่ว่าเมื่อปี 2014นะดัสตินต่อยที่รุ่น 145 ปอนด์แต่ว่าน้ำหนักตอนนี้เนี่ย จากแหล่งข่าวที่ค่อนข้างเชื่อถือได้เนี่ยดัสตินเนี่ยมีน้ำหนัก walk around weight อยู่ที่ 190 ปอนด์นะครับ walk around weight คืออะไร walk around weight ก็คือน้ำหนักที่เมื่อเวลาคนทั่วไปนักสู้ทั่วไปเนี่ยไม่ได้ต่อยไม่ได้เตรียมเข้าแคมป์ต่อยนะ น้ำหนักตอนนั้นอ่ะของเขาอยู่ที่ 190 ปอนด์นะครับ ซึ่งใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่เท่ากับรุ่น middleweight นะครับ รุ่น middleweight เนี่ยจะอยู่ที่ 185 ปอนด์ถูกไหมครับ อันนี้ 190 ปอนด์หนักมากๆเลย เขาก็ทำน้ำหนักลงมาต่อยในรุ่น welterweight ที่ 170 ปอนด์นะครับ ซึ่งเวลาทำน้ำหนักมาเสร็จแล้วเนี่ย วันที่เขาไปต่อยเนี่ยเขาก็จะคืนน้ำหนักได้ดีกว่า แล้วโดยที่เขาเนี่ยเป็นคนที่น้ำหนักธรรมชาติเนี่ยใหญ่กว่าคอนเนอร์ Mcgregor เนี่ย สิ่งนี้เนี่ยมันก็มีผลมากในการต่อสู้เหมือนกันทำให้เขาแข็งแกร่งกว่า แล้วคราวนี้นะครับในวันต่อยจริงนั้นน่ะ เราจะเห็นได้เลยว่าเริ่มมาเนี่ยคอนเนอร์เนี่ยพยายามยืนในลักษณะที่เป็น คาราเต้ stance แบบเดิม แล้วก็มีการเตะเตะหลากหลายหลาย ๆ แบบนะ เหมือนพยายามที่จะเป็นคอนเนอร์คนเก่า แต่ดัสตินนั่นน่ะก็ช่วงแรกก็ดูเชิงลูกเตะก่อน เฉยๆนะครับ ไม่ได้เตะเข้าอะไรดัสตินก็ดูเชิงไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะต้องบอกเลยว่าในการต่อสู้เนี่ยทั้ง 3 part เนี่ย คนที่ได้เปรียบเนี่ยคือดัสตินนะครับ ทั้งการยืนการปล้ำการนอนเลย การยืนเนี่ยตอนนี้คอนเนอร์ไม่ได้เหนือกว่าดัสตินแล้วนะครับ โดยในตอนนี้นะครับ skill ยืนนะครับของทั้งสองคนเนี่ยผมมองว่าดัสตินเนี่ยมีความเหนือกว่านะครับแข็งแกร่งกว่า แล้วก็อาวุธเนี่ยไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ และในแมตช์นี้ ดัสตินได้พยายามเข้าไป takedown คอนเนอร์ ทำให้คอนเนอร์เนี่ยไปติดที่กรงคอนเนอร์พยายามที่จะใส่กิโยติน ซึ่งในตำแหน่งนั้นน่ะมันเป็นตำแหน่งที่ใส่กิโยตินยากมาก คอนเนอร์เลือกที่จะใส่เป็น submission ก่อน position นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างผิดพลาด หลังจากนั้นนะครับก็ ลงไปที่พื้น แล้วก็ตามคาดนะครับ จากการ submission ณจุดนั้นน่ะเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะทำยากลงไปดัสตินก็เลยออกมาได้ง่าย แล้วก็ทำ ground and pound ground and pound ลงไปเนี่ย ผมมองว่าดัสตินเนี่ย ground and pound ได้น้ำได้เนื้อมากนะครับ ในขณะที่ Mcgregor ก็มีการตอบโต้บ้างด้วยการมีศอกบ้าง แล้วก็มี up kick บ้างนะครับ แต่ว่าดัสตินเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ทำความเสียหายได้มากกว่าเยอะเลย และในเรื่องของ up kick นะครับคอนเนอร์เคลมว่าที่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะที่ดัสตินเนี่ยลุกขึ้นมา แล้วก็พูดอะไรกับเฮิร์บดีนิดนึงนะครับที่ว่าให้ Mcgregor ขึ้นมา จุดนั้นน่ะ Mcgregor น่ะบอกว่า เขา up kick ไป เขาโจมตีจากด้านล่าง ดัสติน กลัวแล้วก็บาดเจ็บในอาวุธของเขาก็เลยลุกขึ้นหนี แต่ความจริงๆนั่นนะครับ ก็คือ Mcgregor ทำผิดกติกานะครับ เขาเอามือเนี่ยไปเกี่ยวตรงที่ถุงมือ ของดัสตินนะ แล้วดึงมาพร้อมกับถีบ up kick ขึ้นไป ซึ่งดัสตินนะไม่สามารถที่จะออกมาได้เพราะว่านิ้วของ Mcgregor เนี่ยมันเกี่ยวที่ถุง ซึ่งดัสตินพยายามที่จะฟ้องเฮิร์บดีน แต่พอฟ้องไปเนี่ยคอนเนอร์ก็ปล่อยออก เฮิร์บดีนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ มันก็เลยเป็นจุดที่ว่าทำไมเนี่ย ดัสตินถึงให้คอนเนอร์ยืนขึ้นมาสู้ต่อนะครับ แล้วพอสู้ต่อเนี่ยเราเห็นว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ที่ช็อกนั่นนะครับ ก็คือขานะครับในส่วนของข้อเท้าเนี่ยของคอนเนอร์เนี่ยหัก มีจากหลายแหล่งข่าวนะครับ หลายคนเนี่ยก็ให้ความเห็นแตกต่างกันว่าสาเหตุที่หักมาจากอะไร ดัสตินนะบอกว่ามีลูกหนึ่งที่ Mcgregor เตะมาแล้วเขาบล็อกนะครับ เขาบังด้วยแข้งเนี่ย แล้วจุดนั้นเนี่ยเขารู้สึกเลยว่าแข้ง Mcgregor เนี่ยมีปัญหาแล้ว แล้วก็มีหลายสำนักนะครับที่บอกว่าดัสตินน่ะใช้ศอกเนี่ยป้องกันลูก ถีบกึ่ง front kick ของ Mcgregor นะ มันทำให้ช็อตนั้นเนี่ย ไอ้ตรงบริเวณหน้าแข้งด้านล่างของ Mcgregor เนี่ยเกิดความเสียหาย จุดที่ขาของ Mcgregor หักนะครับมันเป็นส่วนแข้งด้านล่างนะครับ ซึ่งเหมือนตามที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้เลยว่าแข้งส่วนบนเนี่ยมันจะหนาถูกไหมครับ ลงมามันก็จะเล็กลงมาแข้งด้านล่าง มันก็จะเป็นแข้งที่อ่อนแอกว่าแข้งด้านบน มันก็มีโอกาสหักได้ง่าย และหลังจากนั้นนะครับมันก็มีสื่อเนี่ยได้โพสต์ภาพมาว่าเป็นภาพ Mcgregor เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาข้างนั้นนะครับ บริเวณข้อเท้าหรือว่าบริเวณแข้งด้านล่างของข้างนั้นน่ะแต่หลังจากนั้นนะครับก็มีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เนี่ยออกมาอีกว่า Mcgregor น่ะมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเรื้อรังมานานแล้ว อันนี้นะครับเป็นการ confirm ข้อมูลจากดาน่าไวท์ด้วยเช่นกันนะครับว่าคอนเนอร์เนี่ยมีการบาดเจ็บเรื้อรังที่ข้อเท้ามานานแล้ว ซึ่งการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเนี่ยมันไม่ใช่การบาดเจ็บที่เขาขาหักตรงนั้นนะครับ มันจะตรงขาที่เขาหักเนี่ยมันอยู่เหนือกว่าจุดข้อเท้านั้นเป็นบริเวณขาเลยไม่ใช่ข้อเท้านะครับ หลายๆคนก็บอกว่าเกิดจากการบาดเจ็บของการฝึกซ้อมทำให้แข้งของคอนเนอร์ Mcgregor นั้นน่ะไม่สมบูรณ์ ประกอบกับการที่แข้งของเขาเนี่ยปะทะหลาย ๆ ครั้งในการสู้จริงเนี่ยมันทำให้แข้งของเขาเนี่ยหัก ซึ่งในท้ายที่สุดนะครับเหตุผลที่ว่าทำไมขาของคอนเนอร์หักเนี่ยนะก็ยังไม่มีแหล่งข่าวที่ยืนยันชัดเจนนะครับ แต่ว่าความคิดเห็นของผมนะอาจจะเกิดจากทั้งในเรื่องของการฝึกซ้อมด้วย แล้วก็ในเรื่องของการสู้จริงด้วยอาจจะมีการปะทะกันหลายครั้งนะ มันก็อาจจะทำให้หักขึ้นมาได้ โดยอาจจะเป็นการเตะที่ผิดมุมผิดองศาอะไรประมาณนั้นครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นการที่โจโรแกนเนี่ยสัมภาษณ์ Conor McGregor ในขณะที่เขาขาหักอยู่ ซึ่งมันก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่ใน UFC เนี่ยต่อยกันแล้วขาหักขึ้นมา โดยคนที่แพ้และขาหักเนี่ยเขาก็จะไม่สัมภาษณ์ไม่ถามอะไร แต่ว่าเนี้ยคอนเนอร์ก็ในฐานะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการ MMA นะ โจโรแกนก็เลยถามหน่อยนึง และในการถามนั้นน่ะคอนเนอร์เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์มาในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ไม่เหมาะสมนะ ซึ่งมีการด่าทอดัสตินนะครับ ซึ่งณจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่า down ที่สุดของ Mcgregor แล้ว เป็นจุดที่เขารู้สึกว่า เหมือนผิดหวัง ทั้งเจ็บทั้งผิดหวังนะครับ มันก็อาจจะเป็นตัวตนของเขาจริงๆก็ได้ว่าที่เขาแสดงออกมานั้นน่ะเพราะว่าณจุดนั้นนะครับสัญชาตญาณของมนุษย์มันจะออกมา ซึ่งถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีคนรู้เลยว่า คอนเนอร์นั่นน่ะจริงๆแล้วอ่ะนิสัยใจคอลักษณะเนี่ยเขาเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีกันแน่ แต่ที่แน่ๆนะครับถึงว่าเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ก็ตามเนี่ยเขาก็มีฐานแฟนๆน่ะที่ยังเหนียวแน่นอยู่ทั่วโลกอยู่เหมือนเดิม หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ post conference นะครับก็คือการแถลงหลังจบศึกนะครับ ก็ดัสตินนะก็ออกมาพูดว่าเขาว่าไม่โอเคที่ Mcgregor เนี่ย มาขู่จะฆ่าเขาแล้วก็ ขู่ภรรยาเขาแล้วก็รวมถึงลูกเขาด้วย มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำอย่างมากในฐานะที่เป็นนักสู้ ดัสตินบอกว่าคอนเนอร์ไม่ควรพูดแบบนี้กับใครทั้งนั้น หลังจากที่แมตช์นี้จบลงนะครับก็มี หลายความเห็นนะครับทั้งแฟนดัสตินทั้งแฟนคอนเนอร์ โดยที่แฟนคอนเนอร์เนี่ยมองว่า ถ้าขาไม่หักนะยก2เนี่ยก็อาจจะกลับมาชนะได้ แต่ในขณะที่แฟนดัสตินนะก็มองว่ายากที่จะชนะเพราะว่าเกมเนี่ยขาดมาก โดยส่วนตัวผมนะครับ คู่นี้ก่อนแข่งเนี่ยใจผมมาแอบเชียร์คอนเนอร์เล็กๆนะ ผมคิดว่าคอนเนอร์จะแพ้ ซึ่งก็ออกมาตรงตามที่คิดไว้นะครับ โดยผมมองว่าณตอนนี้นะครับจุดปัจจุบันเนี้ยถึงแม้ว่าจะมีการ rematch เนี่ยผมว่ายังไงเนี่ยดัสตินเนี่ยน่าจะชนะขาดเลยด้วย เพราะว่าดูจากครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าดัสตินเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเดิมมากๆ เราจะเห็นอยู่ว่าครั้งที่ 2 เนี่ย การยืนสู้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างสูสีกันนะ แต่ว่าดัสตินเนี่ยเวลาต่อยทีเนี่ย Mcgregor เนี่ยออกอาการในขณะที่เวลาดัสตินโดนเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไร เราจะเห็นได้ว่าเหมือนความแข็งแกร่งของดัสตินเนี่ยสูงกว่า และยิ่งในครั้งที่3เนี่ยเราเห็นเลยว่าดัสตินเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเดิมอีก ถ้าเกิดสมมุตินะว่ามีการแข่งครั้งที่ 4 อีกครั้งนึงนะผมมองว่าดัสตินจะชนะขาดเลยเพราะว่า ขาอย่างนั้นน่ะกว่าที่จะกลับมาต่อยได้เนี่ยผมว่าต้องมีอย่างน้อยปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในช่วงปีนั้นน่ะก็จะเป็นช่วงที่ไม่ได้ฝึกซ้อมจะต้องกลับมาฟื้น skill หลังจากปีนั้นอีก ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง ก็คือทักษะร่างกายถอยลงมาอย่างนี้ แต่ในขณะดัสตินนะครับเป็น Active Fighter ใช่ไหมซ้อมเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ เจอกันอีกครั้งเนี่ยยิ่งขาดนะครับ แล้วก็ Mcgregor เนี่ยอาจจะมีการที่แหยงลูกเตะไม่กล้าเตะเท่าไหร่แล้วด้วย ถึงแม้ว่าจะมีคลิปออกมานะครับว่า Mcgregor เนี่ยเขาไปซ่อมขาและใส่ไทเทเนียมที่เป็น unbreakable ก็คือไม่สามารถหักได้เลย นะ ต่อไปเนี่ยขาเขาจะไม่หักอีกแล้วข้างนั้น แต่มันก็ต้องมีความกลัวในใจนะว่าถ้าเกิดเขาเตะไปหรือพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ย ขามันจะหักอีกหรือเปล่า ถ้า Mcgregor มีโอกาสกลับมาต่อยอีกครั้งนะ ตอนนี้ผมมองว่าไม่ว่าเขาจะต่อยกับใครก็ตามนะ ยากที่จะได้รับชัยชนะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้หายไวๆนะครับ แล้วถ้าจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า fight ของคอนเนอร์กับดัสตินครั้งที่4เนี่ยจะเกิดขึ้นอีกไหม ส่วนตัวผมมองว่าไม่นะครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย คุณคิดว่าใครชนะครับ